ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาแจกของฟรีๆนะครับแล้วก็จะมาแจกสกินหมัดฟรีๆด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้สกินหมัดฟรีๆนะครับ แจกโค้ดสุ่มไม่มีเกลือสุ่มเว็บท่าทองโซนสมัครสมาชิกง่ายมาตรงเติมเงินเลือกเติมโค้ดเอาโค้ดนี้ไปเติมนะครับทุกคนจากนั้นมาสุ่มไม่มีเกลือกันนะครับเนาะมีให้เลือกสุ่มเยอะเลยนะครับวันนี้มาสุ่ม ID แรกงบ99 บาทมาดูกันนะครับว่าจะได้ไหม เริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนมาดูแล้วกันนะครับจะได้หรือเปล่านะครับสำหรับ ID นะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าได้ ID หมวก F มาแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับ ID นะครับเสื้อ Facebook เข้าไปเล่นเกมมีหมวก F จริงๆด้วยคุ้มมากใครอยากสุ่มตามเข้าลิงก์ใต้คลิปมาเลยอย่าลืมใส่โค้ดสุ่มฟรีด้วยนะครับทุกคนต้องดูคลิปเลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับจะมีการแจกสกินหมัดฟรีๆนะครับแล้วก็แจกคาตานะฟรีๆนะครับแล้วก็จะมาสอนรับในส่วนของฟรีๆในกิจกรรมในเกมด้วยนะครับน้องๆว่าจะเป็นทางด้านของสกินหมัดฟรีนะครับเนาะหรือว่าของฟรีบัตรเป็นชื่อฟรีแหวนแต่งงานฟรีนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของท่าทางฟรีๆนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับถ้าคนไหนอยากรู้นะครับเนาะว่าจะมีอะไรฟรีบ้างนะครับเนาะไปมากกว่านี้นะครับน้องๆต้องดูคลิปเลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าจะรีวิวของฟรีแบบทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะสอนรับทั้งหมดเลยนะครับเนาะว่ารับได้จากไหนรับได้ยังไงนะครับเนาะแล้วก็มีช่องทางไหนบ้างนะครับที่แบบว่า2ฟรีจะเข้ามานะครับเนาะแล้วเราสามารถรับได้นะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าถ้าสายฟรีนะครับเนาะต้องดูคลิปไปเลยนะครับแล้วก็กิจกรรมสายเติมพี่ก็จะรีวิวเหมือนกันนะครับเนาะว่ามีกิจกรรมสายเติมอะไรบ้างนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยเราบ้างนะครับเนาะแล้วก็คลิปนี้ก็เหมือนกันนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าของฟรีอันแรกนะครับก็เป็นทางด้านของบัตร Garena ละกันนะครับก็คือถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า150 บาทนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าตีเป็นเพชรนะครับเนาะก็ประมาณ100นะครับเนาะไม่ใช่100นะครับก็คือถ้าตีเพชรนะครับก็ประมาณ500กว่าเพชรเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์1แชร์ด้วยละกันนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยละกันนะครับแล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นเพชรด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของเพชรฟรีๆนะครับเนาะถ้าอยากได้ในส่วนของเพชรฟรีๆนะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วนะครับเนาะต้องกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมของพี่เองเลยนะครับเนาะที่แบบว่าเอามาแจกฟรีให้ทุกคนนะครับเนาะได้ใช้เพชรกันแบบฟรีๆนะครับเนาะมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับเนาะก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับเนาะจะมีกิจกรรมหมายเลข1กับหมายเลข2นะครับเนาะก็คือหมายเลข1สกินหมัดนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ามีคนขอกันมาเยอะมากๆเลยนะครับพี่ก็เลยแบบว่าอดใจไม่ไหวนะครับเนาะที่แบบว่าจะแจกนะครับเนาะก็เลยแบบว่าแจกให้ละกันนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้สกินหมัดนะครับเนาะก็จะอยู่หมายเลข1เลยนะครับเนาะพิมพ์คำว่าสกินหมัดหรือว่าเลข1มาก็ได้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าคอมเมนต์เท่าไหร่ก็ได้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่า1คนคอมเมนต์เท่าไหร่ก็ได้นะครับเนาะก็ใส่ให้เต็มที่เลยนะครับเนาะก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่า การสิ้นสุดการโหวตนะครับเนาะจะหมดนะครับเนาะก็เที่ยงคืนวันนี้เท่านั้นนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของ สกินหมัดฟรีๆนะครับเนาะถ้าอยากได้สกินหมัดฟรีๆนะครับเนาะก็รีบโหวตแล้วกันนะครับเพราะว่ากำหนดนะครับเนาะก็คือหมดเที่ยงคืนวันนี้นะครับเนาะก็คือหมดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของสกินหมัดนั่นเองนะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับเนาะก็ต้องดูจากคลิปนี้เท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็โหวตใต้คลิปนี้เท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็หมายเลข2สัปดาห์นี้นะครับเนาะก็มีคนขอมาเยอะเหมือนกันนะครับก็เป็นทางด้านของคาตานะนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าคาตานะนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของหมายเลข2ในสัปดาห์นี้นะครับพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่ามีคนอยากได้คาตานะมาเยอะมากๆเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าคาตานะนะครับเนาะก็คือปัจจุบันนะครับเนาะก็หามากยากมากๆแล้วนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะสำหรับคาตานะแบบนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้นะครับเนาะพี่สามารถไปทำโค้ดมาแจกได้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือตามนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของพิมพ์มานะครับเนาะว่าคาตานะนะครับเนาะหรือว่าหมายเลข2ก็ได้นะครับก็พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของคาตานะหรือว่าสกินหมัดนะครับเนาะก็ตัดสินใจเอาเองละกันนะครับพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าคาตานะก็ดีนะครับเนาะสกินหมัดก็เท่นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้อะไรก็โหวตให้เต็มที่นะครับและก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับน้องๆพี่จะตรวจดูนะครับเนาะว่าคนไหนกดไลค์กดแชร์จริงหรือเปล่านะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับทุกคนอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมของพี่เองเลยนะครับก็โหวตได้เลยนะครับแล้วก็กิจกรรมของเกมก็ไม่น้อยหน้าเลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมของเกมนะครับเนาะก็คือตอนนี้นะครับสามารถเล่นได้ทั้งหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการรับบัตรเปลี่ยนชื่อฟรีๆนะครับพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าการรับบัตรเปลี่ยนชื่อฟรีๆนะครับเนาะเพียงแค่เราลงเล่นโหมด rank นะครับเนาะโหมด4-4ได้นะครับเนาะก็รับไปเลยนะครับเมื่อเราสังหารศัตรูครบ25 คนนะครับเนาะก็รับไปเลยนะครับในส่วนของบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่า1บัตรนะครับขายในราคานะครับเนาะก็คือ 400 กว่าๆเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าแพงจัดๆเลยนะครับแต่วันนี้นะครับเนาะ GM ครับใจดีเอามาแจกให้แบบฟรีๆนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมแอบแจกเนี่ยนะครับน้องพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าพลาดวันนี้ไปนะครับเนาะก็ถือว่าจะพลาดไปเลยนะครับในส่วนของบัตรเปลี่ยนชื่อฟรีๆประมาณนี้นะครับเนาะเราก็เป็นบัตรเปลี่ยนชื่อที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะกำลังเตรียมเข้าแคนคนอื่นอยู่นะครับเนาะหรือว่าอยากเปลี่ยนชื่อเป็นชื่ออื่นนะครับเนาะแนะนำเลยละกันนะครับในส่วนของบัตรเปลี่ยนชื่อตัวนี้นะครับเนาะก็สามารถรับได้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ารับได้ประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับเพียงแค่เราสังหารศัตรูให้ครบ 25 คนนะครับเนาะก็รับไปเลยประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าได้มาแบบฟรีๆแบบนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตอนนี้อยู่ในเกมเราแล้วนะครับเนาะก็เข้าไปรับได้เลยนะครับเนาะรับกันได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของเสบียงต่างๆนะครับที่แบบว่าเราสามารถรับได้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของบัตรตัวนี้นะครับที่แบบว่ายังรับได้อยู่นะครับเนาะแล้วก็บัตรเพชรวันนี้สามารถรับได้นะครับเนาะแล้วก็แหวนแต่งงานสามารถรับได้ในวันนี้นะครับเนาะก็ใครที่แบบว่าอยากรับนะครับเนาะก็สามารถรับได้แล้วนะครับน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับเนาะก็ สามารถรับได้แล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับน้องพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่ากิจกรรมนะครับใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับแล้วก็ใกล้จะหมดวันเข้ามาทุกทีแล้วนะครับใครที่แบบว่ายังไม่ได้รับนะครับเนาะก็สามารถรับได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับก็มีเยอะแยะมากมายนะครับที่แบบว่าเราสามารถรับได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของฟรีๆนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นของฟรีทั้งหมดนะครับที่แบบว่าเราสามารถรับได้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับเนาะก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับใครที่แบบว่าเป็นสายฟรีนะครับยังไม่ได้รับนะครับเนาะก็รีบหน่อยละกันนะครับใครที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของของฟรีๆประมาณนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่มีขายแน่นอนนะครับเนาะถ้าอยากได้ต้องเล่นกิจกรรมเอาอย่างเดียวเท่านั้นนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมที่จะเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยมีอะไรบ้างนะครับน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะก็หนึ่งเลยนะครับเนาะจะเป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบว่าจะเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้นะครับที่แบบว่ามีท่าทางปักธงนะครับเนาะแต่ในเซิร์ฟนอกเท่านั้นนะครับสำหรับท่าทางปักธงนะครับเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็คือไม่เข้ามานะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับจะไม่เข้ามานะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของชุดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าจะเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าเข้ามาแน่นอน 100% นะครับและที่สำคัญก็คือของฟรีที่จะได้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าท่าทางฟรีๆที่ทุกคนจะได้นะครับก็คือเป็นท่าทางแรงแดงตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะมีการเปิดตัวเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็คือ1เลยนะครับก็เป็นทางด้านของท่าทางตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแรงตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะที่แบบว่าจะเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเป็น rank Grandmaster หรือว่า Master ได้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเราอยู่ rank อะไรนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมีทั้ง rank แดงแล้วก็ Master นะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะ Grandmaster ก็มี rank แดงก็มีนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าครบจบเลยนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของท่าทางต่างๆนะครับเนาะที่แบบว่าจะเข้ามานะครับเนาะแล้วก็ซุดก็จะมีทางด้านของซุดแรงแดงตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าโคตรเท่เลยนะครับเนาะก็เป็นซุดประมาณนี้นะครับสำหรับซุดแรงแดงตัวใหม่นะครับน้องพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นท่าทางตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าจะเข้ามานะครับเนาะก็เป็นท่าทางตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะก็โคตรเท่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่ามีท่าทางตัวไหนบ้างนะครับที่แบบว่าจะเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับเรื่องท่าทางนะครับน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอน 100% นะครับสำหรับน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ท่าทางใหม่ๆอยากได้ท่าทางเท่ๆนะครับเนาะสำหรับการไต่ rank นะครับน้องๆก็จะมีแน่นอนนะครับเนาะสำหรับการไต่ rank นะครับเนาะก็มีท่าทางประมาณนี้เลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นท่าทางตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบว่าจะเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังจริงๆนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของท่าทางใหม่ๆท่าทางเท่ๆนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังจริงๆนะครับเนาะก็ถือว่ากิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่า อยากได้ท่าทางเท่ๆอยากได้ท่าทางใหม่ๆนะครับเนาะก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับเพราะว่าจะเข้ามาแน่นอน 100% นะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ของฟรีอะไรนะครับเนาะก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเพราะว่าพี่มีหมายเลข1กับหมายเลข2ให้โหวตนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับเนาะไม่ใช่ทำให้ผิดหวังนะครับก็คือไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับเนาะก็โหวตได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็อย่าลืมแล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสนับสนุนนะครับเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับว่าไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์เป็นการสนับสนุนกันดีกว่านะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็คลิปตอนเย็นวันนี้ดีกว่าสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้กันนะครับเนาะบ๊ายบาย